สวัสดีค่ะ กาลเวลาพิสูจน์พลังทีมข่าวมติเพรส online เดินหน้าสร้างสรรค์ข่าวคุณภาพเพื่อสังคม กาลเวลาคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกองค์กร และสำหรับทีมข่าวมติเพรส online ก็ไม่ต่างกัน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ วันนี้ทีมข่าวยังมีความยืนหยัดด้วยพลังของความร่วมมือ ความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณของสื่อเพื่อสังคม ด้วยแนวคิดข่าวเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพียงแต่การรายงาน มติเพรส online มุ่งมั่นนำเสนอข่าวที่มีคุณภาพ เข้าถึงความจริง สร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้สังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติและความเข้าใจ แม้โลกข่าวสารจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่มติเพรส online ยึดมั่นไม่เคยเปลี่ยนคือ คุณภาพของเนื้อหา และความแข็งแกร่งของทีม ที่พร้อมจะเผชิญทุกสถานการณ์ เพื่อให้ผู้อ่านได้รับข่าวที่มีคุณค่า และน่าเชื่อถือที่สุด เพราะเราเชื่อว่า กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีม และคุณภาพของข่าว มติเพรส online ข่าวเพื่อสังคม สื่อสร้างสรรค์ ความจริงต้องมาก่อน อัปเดต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง มติเพรส online สวัสดีค่ะ